แยกราชเทวีตรงเนี้ยช่วงเวลาเร่งด่วนนะผมก็มักจะเจอแบบรถมอไซค์นะครับที่เขาแบบลักไก่คุณขับขึ้นไปทางม้าลายตรงนั้นแล้วคุณก็ยูเทิร์นมันอันตรายมากๆมันมีเสานะครับเป็นเสา บี ที เอส ซึ่งมันใหญ่มากๆคือคนที่เขาขับรถตรงมาเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นอันตรายมากกว่ายูเทิร์นตรงเส้นถนนสี่แยกอีกนะคุณไปลักไก่หลังเสาหลังเสา บี ที เอส ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นทางเท้าสำหรับให้คนเดินผมไปทางตรงนะครับแล้วไอ้ตรงทางตรงตรงเนี้ยมันเป็นไฟเขียวพอดีผมก็ขับตรงไปปกติไม่ได้เร่งไม่ได้แรงอะไรนะก็จะมีคนลักไก่ตั้งแต่ตรงหน้าแยกแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยปกติเขาจะไม่ให้เลี้ยวขวารถมอไซค์คุณชอบลักไก่ไปเลี้ยวขวาเลนที่คุณจะไปทางปทุมวันพารากอนคุณก็ยังลักไก่อีกเส้นนั้นเนี่ยเขาจะให้เฉพาะรถบัสเท่านั้นนะครับแล้วผมขับไปเนี่ยมอไซค์เนี่ยเขาลงมาข้างล่างแล้วเกือบชนเหมือนกันคันที่เขาขับตามผมมาเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุก็คือชนท้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมชนขึ้นมาเนี่ยแม่งก็เดือดร้อนผมอีกผมก็ต้องรอประกันแล้วถ้าเกิดชนขึ้นมาแล้วคุณแม่งแขนขาหักผมแม่งก็ต้องซวยอีกก็ต้องไปเยียวยาจ่ายค่าจริยธรรมหาเหวอะไรอีกแม่งก็เสียตังค์อีกหลายบาทเนี่ยมันเป็นความแบบสะเพร่าความมักง่ายอะช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีอะทำไมคุณแม่งทำอย่างนี้วะแล้วมันเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยแล้วมันทำให้รถติดด้วยนะครับเวลาที่เกิดคุณยูเทิร์นตรงเนี้ยรถมันเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กตามมาข้างหลังเนี่ยเสี่ยงอุบัติเหตุอีกแล้วไฟแดงแม่งตรงนั้นโคตรนานไฟเขียวแม่งประมาณไม่กี่วิแล้วผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยแม่งต้องเคยเจอนะแยกเนี่ย